พุทธศาสนสุภาษิต กรปุญญมโหรตตัง ควรทำแต่ความดีให้เป็นนิจ เป็นคำสอนที่ชี้นำให้เรามีความมุ่งมั่น ในการกระทำความดีอยู่เสมอ คำว่า ควรทำแต่ความดี หมายถึง การปฏิบัติสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งเป็นการกระทำที่สร้างสรรค์และไม่เบียดเบียนใคร ส่วนคำว่า ให้เป็นนิจ หมายถึงการทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม การทำความดีอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องสำคัญในพุทธศาสนา เพราะการปฏิบัติที่สม่ำเสมอช่วยเสริมสร้างนิสัยและจิตใจที่ดีงาม การทำความดีไม่เพียงแต่เป็นการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ยังเป็นการเสริมสร้างบุญกุศลให้กับตนเอง ความดีที่เราทำนั้นจะเป็นผลดีทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ซึ่งถือเป็นการสร้างทางแห่งความสุขและความเจริญให้กับตนเอง นอกจากนี้การทำความดีอย่างต่อเนื่อง ยังช่วยในการสะสมบารมี ซึ่งเป็นพลังแห่งการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าในทางธรรม นิสัยแห่งการทำความดีจะช่วยให้เรามีความอดทน มีเมตตาและปัญญาในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิต เมื่อเราทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ของมันจะสะท้อนกลับมา ในรูปแบบของความสงบสุขในจิตใจ และความสุขที่ยั่งยืน ดังนั้นสุภาษิตนี้เป็นการสอนให้เรา ตระหนักถึงความสำคัญของการทำความดี และการทำเช่นนั้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะนำพาเราสู่การมีชีวิตที่มีความหมายและเป็นสุข